เรื่องเล่า เขมรกำเนิดใหม่ในเงาแห่งอโยธยา การครั้งหนึ่ง ณ ดินแดนสุวรรณภูมิ มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรนามว่า พระนคร หรืออังกอร์ ผู้สร้างปราสาทหินสูงเสียดฟ้า เป็นศูนย์กลางแห่งเทวราชา แต่เมื่องานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา แสงแห่งพระนครก็เริ่มริบหรี่ลงทุกขณะ ด้วยปัญหาภายในที่รุมเร้า และความอ่อนแอของราชบัลลังก์ ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ที่ฟากฝั่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อาณาจักรใหม่ของชาวสยาม นามว่ากรุงศรีอยุธยา ได้ถือกำเนิดและเติบใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ประดุจราชสีห์หนุ่มที่พร้อมจะแผ่ขยายอำนาจ ในที่สุด ปีพ.ศ. 1974 กองทัพอันเกรียงไกรของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยาแห่งอยุธยา ก็ได้กรีธาทัพเข้าเหยียบนครธมอันศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จ เสียงชัยโยโห่ร้องของทหารสยาม คือเสียงร่ำไห้แห่งความพ่ายแพ้ของชาวขอม เมื่อพระนครสิ้นแสง กษัตริย์ขอมทรงตัดสินพระทัยครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ คือการละทิ้งเมืองหลวงที่เคยรุ่งเรือง ซึ่งบัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังและไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ราชสำนักเขมรจำต้องอพยพหนีลงใต้ ย้ายเมืองหลวงครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อหลบหลีกจากคมดาบของสยาม จนท้ายที่สุดก็ได้ตั้งรกรากณ พนมเปญ ริมฝั่งจตุรมุข เป็นการปิดฉากยุคพระนคร และเริ่มต้นยุคใหม่ที่เรียกว่า กัมพูชาอย่างเป็นทางการ ชัยชนะของอยุธยาในครั้งนั้น ไม่เพียงได้ครอบครองดินแดน แต่ยังได้กวาดต้อนผู้คน ปราชญ์ ศิลปิน และทรัพย์สมบัติล้ำค่ามากมายกลับไปยังกรุงศรี นำมาซึ่งการผสมผสานทางวัฒนธรรมครั้งใหญ่ อยุธยารับเอาธรรมเนียมขอมโบราณมาปรับใช้ ขณะที่เขมรซึ่งอ่อนแอลง ก็ต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสยามอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง นับแต่นั้นมา เขมรก็เปรียบเสมือนรัฐที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาของเพื่อนบ้านผู้ทรงอำนาจ แม้จะมีกษัตริย์ของตนเอง ก็ต้องได้รับการยอมรับจากอยุธยา หลายครั้งที่พยายามแข็งข้อเพื่อทวงคืนอิสรภาพ ก็มักจะถูกกองทัพสยามเข้าปราบปรามจนราบคาบ เรื่องราวของเขมรในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา จึงเป็นเรื่องเล่าของการกำเนิดใหม่บนความทรงจำอันยิ่งใหญ่ในอดีต เป็นการดิ้นรนเพื่อรักษาชาติพันธุ์และอัตลักษณ์ของตนเอง ท่ามกลางมหาอำนาจที่ขนาบข้าง ก่อร่างสร้างตัวตนจนกลายเป็นรากฐานของประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน